คูณ6ไปแล้วฮะตอนนี้ และยังเป็น Y อยู่โหดูดิโอ้ยสวยจัดช็อตนี้คุณผู้ชม แล้ว Y มาอีกโอ้โหรูปภาพ คูณ12เข้าไปแล้วครับ free game ฮัลโหล Y 2ตัวมันต้องอย่างนี้คูณ20ครับ ไหลมาดิ ไหลไปอีกครับช็อตนี้ ไหลไปอีก มี Y สวยครับ คูณ30เข้าไปแล้วครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Museum Mystery นะคุณผู้ชม Mystery เป็นเกมของค่าย PG Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาวันนี้มีทุน100นะคุณผู้ชม เราจะมาเป็นวัยรุ่นทุนน้อยกันนะครับ เริ่มเบ็ด2บาทเลยแล้วกัน เบ็ดบาทเลยมันไม่ทันใจ ไปฮะหมุนธรรมดาก่อนครับ โอ้มาถึงก็แตกคูณ2เลยคุณผู้ชม แต่มันไม่ไหลให้เราอ่ะ ไปครับ อุ้ยแล้ววายเข้า2ตัวโคตรสวยช็อตนี้คูณ4ด้วยครับ ไหลปะ โหแตกสวยนะแต่อยากให้ไหล มันไม่ไหลอ่ะ โอ้โห อุ้ยโมนาลิซาเข้าคุณผู้ชม แล้วเป็นวายต่อแล้วไหลคิวอุ้ยไหลสวยคูณ4ครับช็อตนี้ แล้ววายอีกไหลต่อ9ครับ คูณ6ไปแล้วฮะตอนนี้ แล้วยังเป็นวายอยู่โหดูดิโอ้ยสวยจัดช็อตนี้คุณผู้ชม แล้ววายมาอีกโอ้โหรูปภาพ คูณ12เข้าไปแล้วครับ วายอีกปะโอ้โหวายเลยโอ้โหแต่วายลงครับ วายเข้าดีเกิน วันนี้วันอะไรวะเนี่ยดวงดีเกิน คูณ20เข้าไปแล้วฮะตอนนี้ แล้วไหล10ต่อปะ ไม่ไหล221บาท สุด โอ้โหงี้ก็จะได้เงินซื้อฟรีเกมไหมเด้ จัดไปครับคุณผู้ชม ขอสัก4ตัวแล้วกันนะ โอ้โหไม่ให้วะ10 ครั้ง ลุยครับ อุ้ยโมนาเข้าโอ้ไม่ไหล อย่าบอกนะว่าเกยอีกอะ เฮ้ย เงียบเกินไปละ วายเข้าโอ้โหขนาดวายเข้าเมื่อกี้ เฮ้ยเกินไปคูณ2มาครับ วาย โอ้โหอะไรวะ ทำไมไม่เหมือนแตกเมื่อกี้เลยวะแล้ววายเข้าครับวาย2ตัว โอ้โหช็อตนี้จะคูณเท่าไหร่คูณ10โอ้โหแต่มันไม่ไหลต่อ เฮ้ยจะหมดแล้วเนี่ย โอ้วายเข้า โอ้เกินไปอะไรเนี่ย ฟรีเกมฮัลโหล วาย2ตัวมันต้องอย่างนี้คูณ20ครับ ไหลมาดิ ไหลไปอีกครับช็อตนี้ ไหลไปอีก มีวาย สวยครับ คูณ30เข้าไปแล้วครับตอนนี้ ไหลมา มันไม่ไหลให้เลยอ่ะ303 343โอ้คูณ30มาแตกช่วงหลังๆโอเค โอ้โหกำไร8บาท กำไร8บาทคุณผู้ชม จะรั่ว เพิ่มเบ็ดเลยดีกว่าครับ ไม่ซื้อละ ซื้อแล้วเหมือนไม่มีหวังแล้วดูช็อตนี้ดิวาย3ตัวคูณ6ฮะโอ้โห ไหลต่อปะ มาเด้948นี่มันต้องอย่างนี้ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อฟรีคงฟรีเกมด้วยโอ้โห ถ้า9ลงนี่สวยเลยนะ คูณ2ไปอีก มันต้องอย่างนี้10ยังไงไหล A ครับ10ลงมาโอ้ย โมนาลงหน้ามาทีเถอะโมนาลงหน้ามา โมนาลงหน้ามาโอ้โหแล้วโมนาลงตัวแพงกี่ตัวเนี่ยโอ้โหคูณ8ด้วยคุณผู้ชมช็อตนี้ แล้วยังไงไหลต่อปะ506 บาท พอละกำไรเน้นๆ กำไรเน้นๆแล้วครับช็อตนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย คุ้ม กำไร 1,900 ทุน100เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ